พบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เรากันนะครับครับผมสำหรับคันนี้ผมเพิ่งจัดใหม่นะครับสวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับขนาดไซส์ประมาณ 1.5 ตันถึง 3 ตันนะครับฝั่งนี้มีให้ครบเลยนะครับผม ครับผมสำหรับทางบริษัท CNPTractor เราตอนนี้มีรถขุดเล็กจำนวน100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละคันแล้วก็ชั่วโมงทำงานนะครับผมแล้วก็ราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มฝั่งนี้ได้เลยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกนะครับ ก็คือ Kobelco SK 20 SR นะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของยันมา3สูบนะครับผมแล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,996 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แท็กจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับผมเบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม สำหรับคันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 2 ตันครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่2ครับจะเป็นรถขุดของคูโบต้า U20 นะครับผม ทั้งสองคันทั้งคันโกเบโก้คันแรกก็เป็นปั๊มนิ้ว control สั้นแล้วนะครับผมสำหรับคูโบต้านี่ก็เป็นปั๊มนิ้ว control สั้นเช่นเดียวกันนะครับคันที่2นะครับผมแท็กจะเป็นแท็กยางครับมีใบมีดดันนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องคูโบต้า3สูบนะครับผม สำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 2,437 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีใบมีดดันนะบุ้งกีสวยๆสำหรับคันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2 ตันเช่นเดียวกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่3น่าจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 20 FR-1 นะครับ สำหรับตัวนี้พิเศษก็คือแท็กจะเป็นแท็กเหล็กใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็มีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆนะครับ ต่อวันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 7,316 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับ สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่4นะครับจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 28 UU นะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นแท็กเหล็กใหม่นะครับผมมีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆนะครับ เป็นท้ายสั้นนะครับผม1 2 3ก็เป็นท้ายสั้นหมดเลยนะครับสำหรับคันที่4ก็เป็นท้ายสั้นเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้พิเศษก็คือสามารถยกได้สูงนะครับเป็นบูมสไลด์บนนะครับผมสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับ สำหรับนี้ราคาจะอยู่ที่ 268,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเครื่องจะเป็นเครื่องของ โคมัสึ3สูบนะครับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 5,576 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ 268,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่5นะครับจะเป็นรถขุดแอนของ Kobelco SK 024นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นแท็กยางมีไม้มีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 1,414 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเบาะทางบริษัทเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของยันมา3สูบนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่ 6 นะครับผมจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 28 UU รุ่น1นะครับสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 3,502 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับผม ก็จะเป็นไทซันเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็บูมสไลด์นะครับผมสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยกสูงยกของสูงได้นะครับ สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ215,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ต่อมาคันนี้นะครับ คันที่7นะครับผมโคมัสึ PC 20 รุ่น 7 นะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับผม แล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 503 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ 503 ชั่วโมงชั่วโมงทำงานน้อยมากๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 8 นะครับผมก็เป็นคันสีเหลืองนะครับผม เป็นแบรนด์ของโคมัสึ PC 20 รุ่น 7 นะครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,095 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับ แล้วก็มีใบมีดดันแท็กยางมุกกีสวยๆนะครับสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ต่อมาคันที่ 9 นะครับผม คันที่ 9 จะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 20-7 นะครับผม สามคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับผม ต่อมาคันที่ 9 นะครับผมแท็กจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบแล้วนะครับผม แล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,069 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมต่อมาคันที่ 10นะจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 10-7E นะครับสำหรับตัว E ก็คือ control น้ำมันนั่นเองนะครับผม และสำหรับคันนี้เป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับสำหรับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 3,820 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 11 นะครับ จะเป็นรถแบรนด์ของโคมัสึ PC 20-7 นะครับผม มุกกีสวยๆเลยนะครับ มีใบมีดดันแท็กยาง เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับผม สำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,020 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 12 นะจะเป็นรถขุดของ โคมัสึ PC 20 MR นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม จะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับผม control จะเป็น control น้ำมันนะครับปั๊มจะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผมแล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ มุ้งกี่ก็สวยๆเลยนะครับคันนี้ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 13 นะครับ จะเป็นรถขุดของโคมัสึ PC 20 MR เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคันนี้แท็กยางมีใบมีดดันนะครับผม ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 1,919 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคันนี้ปั๊มนิ้ว control สั้นแล้วนะครับผม control สั้นปั๊มนิ้วแล้วแล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับฝั่งนี้ ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,999 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันที่ 12 นะครับผมสำหรับคันที่ 13 นะครับได้บุ้งกีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาคันที่ 14 นะครับผมก็จะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Gobelco SK 20 SR นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของยันมา3สูบนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น control น้ำมันนะครับปั๊มนิ้วแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่สักครู่นะครับสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานมันเสียนะครับผม ก็ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทขออภัยครับ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ต่อมาคันที่ 15 นะครับผมจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 20 R-8 แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับผมแล้วก็ปั๊มนิ้วแล้วนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 3,392 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคันที่ 15 นะครับ ครับผมต่อมาคันที่ 16 17 18 เป็นรุ่นของโคมัสึ PC 15 รุ่น 3 นะครับผม ครับผมสำหรับคันแรกนะครับผม 16 17 18 นะครับผมคันที่ 16 นะครับผมจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 1,524 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันที่ 16 นะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 245,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 17 นะครับผมจะเป็นรถขุดแบรนด์ของ PC 15-3 เช่นเดียวกันครับแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับผมมีใบมีดดันบุ้งกีสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 3,978 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับผม ต่อมาคันที่ 19นะครับจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 20-7 นะครับผมสำหรับนี้จะเป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบใบมีดบุ้งกีสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 2,243 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่ 20 นะครับจะเป็นรถขุดแบรนด์ของโคมัสึ PC 10-7 นะครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 5,969 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับผมมีใบมีดดันลูกกี่สวยๆเลยนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องของโคมัสึ3สูบนะครับผมครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมจากปกติทางร้านก็จะขายอยู่ 235,000 บาท ผมจัดให้อีกคันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นที่ผมจัดไปก็เหลือ 5 คัน เพิ่มคันโน้น15-3มาอีกคันเป็น 6 คัน เพิ่มคันนี้ไปอีกคันหนึ่งเป็น 7 คันนะครับผม ก็เหลือเพียง 225,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับผม คันที่ 20 นะครับ 18 กับ 20 นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นให้ แล้วต่อมาคันที่ 21 นะครับ เป็นรถขุดแบรนด์ของยันมานะครับผม YO 27B-5 นะเป็นรุ่น 5 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด พิเศษเลยตัวนี้เป็นตัวปลดบุ้งกี่ไวด้วยแล้วนะครับ แล้วก็มีลาย piping ให้เรียบร้อย แท็กเหล็กมีไม้บี้ดันนะครับ สำหรับนี้ชั่วโมงทำงาน น่าจะเสียนะครับ มันไม่มีบอกนะครับผมสำหรับนี้เป็นเครื่องของ ยันมา3สูบเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็ปั๊มนิ้วคนโดนสั้นนะครับ สำหรับนี้ราคาจะอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่น 5 แล้วนะครับผมที่ตลาดขายอยู่ 35 36 37 เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมมารีวิว 21 คันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตโปรโมชั่นที่ผมจะเพิ่มให้นะครับ อาจจะเพิ่มให้ถึง 9 คันเพราะเดือนนี้เป็นเดือน 9 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ